ครับก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับที่รับชมผ่าน Facebook Live ของ Autistic Thai Foundation นะครับ รายการวันนี้เนี่ยนะครับเราถ่ายทอดสดผ่านระบบ V-Room นะครับไปยังประธานศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกนะครับที่ร่วม V-Room กับเราประมาณสักสามสิบกว่าจังหวัดหรือว่าสามสิบท่านนะครับซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยนะครับมีบทบาทสำคัญมากก็คือเป็นผู้ที่ นำโครงการที่เรียกว่าบ้านส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกนะครับไปสู่สมาชิกที่น้องๆเป็นเด็กและเยาวชนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับเราเน้นกิจกรรมเรื่องของการส่งเสริมทักษะทางภาษานะครับแล้วก็การสื่อสารสำหรับเด็กออทิสติกครับซึ่งปกตินะครับเวลาเราส่งเสริมพัฒนาการเนี่ยเรามักจะพูดกันว่าไปฝึกพูดนะครับหรือว่าไปแก้ไขการพูดนะครับแล้วเราก็ในรูปแบบที่เราทำกันมาแต่ดั้งเดิมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปพบปะกับนักวิชาชีพนะฮะที่คลินิกในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็กลับมาฝึกลูกที่บ้านนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมีอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยใช้กันมากก็คือระบบการสื่อสารด้วยภาพแบบทางเลือกหรือว่า เอ เอ ซี นะครับเดี๋ยวเราคงมารู้จักวิทยากรกันนะครับว่า เอ เอ ซี เนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งอยากจะเรียนว่าวิทยากรท่านนี้นะครับก็คือครูแอนเนี่ยนะครับท่านเป็น speech pathologist นะครับที่ทำงานในต่างประเทศมานะครับแล้วก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยก็มาช่วยเหลือน้องๆที่เป็นเด็กออทิสติกและเด็กพิเศษเนี่ยนะครับในการใช้ระบบ เอ เอ ซี นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเด็กๆสามารถสื่อสารหรือว่า communicate กับเราได้นะครับท่านก็มาช่วยงานโครงการของเรานะครับโดยรับเป็นวิทยากรนะครับแล้วก็แนะนำนะครับในการผลิต สื่อนะครับทำคลิปวิดีโอนะครับเราจะมีคลิปประกอบประมาณสักสิบสองเรื่องนะครับอยู่ในช่อง YouTube Autistic Thai Channel นะครับแล้วเราก็ยังมีสมุดภาพ เอ เอ ซี นะครับซึ่งเป็นสมุดที่มีความพิเศษมากก็คือบัญชีคำนะครับก็เป็นบัญชีที่คุณแอนเนี่ยได้ทำการวิเคราะห์นะครับวิจัยนะครับแล้วก็ทดลองแล้วว่าเด็กๆของเราเนี่ยต้องการการสื่อสารในหมวดใดในเบื้องต้นเพื่อทำให้การสื่อสารเนี่ยครบถ้วนและสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับแล้วที่น่าภูมิใจที่สุดคือรูปภาพที่ปรากฏในสมุดเนี่ยนะครับก็เป็นภาพที่ออกแบบแล้วก็วาดโดยน้องเปิ้ลนะครับซึ่งน้องเปิ้ลเนี่ยเป็นเยาวชนออทิสติกอยู่ในโครงการของ Art Story by Autistic Thai นะครับหลังจากที่เราผลิตสื่อที่ ได้มาตรฐานนะครับสมุดภาพได้มาตรฐานในเวลาส่งไปเนี่ยนะครับ มีนักวิชาชีพนะครับหลายท่านติดต่อกลับมาว่าอยากได้เล่มนี้จังเลยสวยน่าใช้นะครับเอ๊ะใช้ยังไงนะครับแล้วก็จะทำแบบไหนนะครับแล้วทำยังไงจะมีอีกเอ๊ะแล้วบัญชีจะพอไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันโครงการนี้ไม่มีแต่ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับแล้วเราก็ เมื่อพ้นภาวะวิกโควิดไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเวิร์กช็อปสัมมนาเราจะมีคอร์สยาวๆที่เป็น long term course ให้กับผู้ปกครองนะครับแล้วก็แกนนำนะครับแล้วเราก็จะทำ case study นะครับให้ครอบครัวเนี่ยทดลองฝึกแล้วก็จะมีการติดตามประเมินผลเพราะนั้นสามสิบกว่าท่านหรือสี่สิบท่านอยู่ใน V-Room นะครับรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ชมตามเพจของมูลนิธิเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกระบวนการนี้ได้นะครับคงได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับขออนุญาตพวกเรานะครับแนะนำคุณแอนครับสวัสดีคุณแอนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับเดี๋ยวคุณแอนแนะนำตัวเองได้เลยนะครับแล้วแอนก็เริ่มโปรแกรมได้เลยเพราะจริงๆวันนี้คุณแอนมีเวลานิดเดียวนะแต่ว่าบังเอิญเราขอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีครั้งต่อๆไปเรียนเชิญเลย
ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนะคะ Speech Pathologist เป็น นักอรรถบำบัดนะคะ ก็ วันนี้ก็จะมาแนะนำชุดการสื่อสารทางเลือกนะคะ เอ เอ ซี นะคะ ก็ที่ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูก็น่าจะได้ชุดนี้ไปกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นสมุดภาพนะคะ หน้าแรกนี่ก็ใส่รูปภาพเด็กๆได้เลยนะคะ แล้วก็ ในในเล่มเนี้ยค่ะ ก็จะมี หมวดหมู่ต่างๆที่เราเริ่มใช้กันได้เลยนะคะ หน้าแรกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับหมวดหมู่หลัก แล้วก็ในสมุดเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นการแนะนำการสื่อสาร ที่ ครอบคลุมเกี่ยวกับการสื่อสารทั้งหมดเลย ทีนี้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้วอันนี้มันต่างกับที่เราเคยสอนโดยการใช้รูปภาพในสมัยก่อนมันยังไงนะคะ อันจะขอแนะนำว่า ในในสมัยก่อนที่เราสอน พี อี เอ็กซ์ หรือที่เรียกว่า Picture Exchange Communication เนี่ยนะคะ มันก็เป็นการสื่อสาร โดยการใช้ เอ เอ ซี เหมือนกัน เอ เอ ซี คือ Augmentative Alternative Communication นะคะ ก็คือมันคลุมทั้งหมดเลย เอ เอ ซี ก็คือการใช้รูปภาพในการสื่อสาร แต่ว่าการสื่อสารเนี่ยค่ะ มันต้องรวมถึงการ พูดด้วยนะคะ การพูดเนี่ยก็คือการที่เด็กจะใช้ การออกเสียงที่ถูกต้อง การใช้คำพูดที่เป็นธรรมชาติ การใช้ที่คำพูดที่ชัดเจน แต่ว่าการสื่อสารเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่การใช้คำพูดอย่างเดียว หมายถึงการใช้ภาษาที่ ถูกต้อง แล้วก็มีมีคำศัพท์ในการที่เขาใช้อธิบายอย่างถูกอย่างชัดเจนด้วย ทีนี้ถ้าเด็กที่ยังใช้คำพูดไม่ได้ เราจะทำให้เขา สื่อสารกับเรายังไง เราก็อาจจะต้องใช้ สมุดภาพเล่มนี้ค่ะ ในการที่ให้เขา ให้เขาสื่อสารกับเราได้อย่าง ยังมีประสิทธิภาพก่อน นะคะ ทีนี้ถ้าจะให้เขาสื่อสารกับเรา แต่ว่าเขายังไม่เข้าใจว่าเขาจะใช้คำศัพท์คำนั้นๆนั้นๆกับเรายังไง เราก็จะต้องสอนคำศัพท์ พวกนี้ให้เขาก่อน นะคะ ทีนี้การสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่การสื่อสารทางเดียว ถ้าการใช้ เพกซ์ เนี่ยค่ะมัน ในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นการสื่อสารทางเดียว เพราะว่าเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการสื่อสารทางเดียวก็คือการให้เขาขอของจากเรา แล้วเราก็ให้เขา นะคะ มันเป็นการแค่ให้เขาขอ มันไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์อย่างอื่นเลย มันไม่ได้มีการว่า มันไม่ได้มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ว่าให้เขา สวัสดี หรือว่าการสร้างปฏิสัมพันธ์มีการเล่นกัน มีการตอบโต้ด้วยการ สร้าง connection นะคะว่าเรามาเล่นกันเรามีเรามีเพื่อน หรือว่าเราได้ ได้มี มีความสนุกหรือว่ามีมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น หรือว่าถามคำถาม หรือว่าเราได้ให้เขาอธิบาย ว่าเขารู้สึกยังไงทำมีการสื่อสารที่ชัดเจน หรือว่าใช้ภาษาท่าทาง หรือว่ามองคนอื่น ว่าเอ๊ะเราจะ คนอื่นเขาเล่นยังไง แล้วเราจะเล่นกับเพื่อนยังไง นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่า เพื่อนเนี่ยเขาเล่นอันนี้อยู่ แล้วเราอยากจะไปเล่นเราจะทำยังไง เราจะเดินเข้าไป ขอเพื่อนเล่นอันนี้ยังไง หรือว่าเพื่อนเขาเล่นอยู่แล้วเขาเล่นเสร็จแล้ว เราก็จะไม่ต้องเดิน เดินเข้าไปแล้วเพื่อจะไปเล่นอันนั้น กับเขา นะคะ คือคือเราจะต้องสอนเขายังไง ให้ให้ถูกต้องว่าไอ้ไอ้การปฏิสัมพันธ์พวกนี้ค่ะมันต้องใช้ภาษาทั้งนั้นเลย นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้การมีสมุดเล่มนี้ค่ะมันก็จะดีตรงที่ว่า เราสามารถสอนไอ้บริบทต่างๆพวกนี้ให้ให้เด็กเข้าใจได้นะคะ เพราะการสื่อสารเนี่ยค่ะมันเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ เพราะการที่เราเกิดมาเป็นเป็นเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยค่ะเราเราต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับคน เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราไม่ได้สอนคำศัพท์พวกนี้เข้าไป การที่มีจะจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนมันก็จะยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่จะมีประสิทธิภาพ เราต้องใช้ทั้งภาษาพูด ความเข้าใจแล้วก็การสื่อสารที่มันที่มันมีมิติแล้วก็มีขั้นตอนการพัฒนาการที่มันต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย นะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยการพูด การใช้ภาษาความเข้าใจแล้วก็การสื่อสารแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ค่ะเพราะฉะนั้นเราที่เราคิดกันมาแล้วเนี่ยค่ะว่ามันก็ต้องมีหมวดหลัก อันนี้ค่ะ ว่าจะต้องมีคำว่าสวัสดีขอบคุณ แล้วก็ถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็ต้องสามารถที่จะถามได้ว่า มันคืออะไร เราจะไปทำ เราทำไปเพื่ออะไร แล้วเราจะเอาอันไหนหรือเลือกอะไรอันไหน ใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเราทำอะไรผิดเราก็ต้องขอโทษ เพราะฉะนั้น ไอ้คำศัพท์พวกนี้ค่ะมันจะต้องอยู่ในคลังคำศัพท์ของเด็กๆที่เราจะสอนเขาได้ หรือว่าถ้าเด็กมีเสียงดังขึ้นมาเราก็ต้อง ให้เขาให้เขา ขอโทษคุณครูใช่ไหมคะ แล้วก็คำที่เด็กๆจะชอบมากเลยเวลาที่เขาเราขับรถไป เราขับรถไปข้างนอกเนี่ยค่ะเขาต้องถามว่าไปที่ไหน อีกนานไหม เมื่อไหร่จะถึง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่อาจจะเห็นว่าพฤติกรรมที่เด็กอยู่ในรถเนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะโมโหว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงสักที ถ้าเราสอนเขาได้ว่าเมื่อไหร่ ถ้าเขาถามคำถามนั้นได้อะค่ะว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง เนี่ยไอ้พฤติกรรมที่ ที่เขาอาจจะตีตัวเองหรือว่าเขาอาจจะทุบ อะไรในรถเนี่ยค่ะมันก็อาจจะหายไปเพราะว่าเขาสามารถที่จะถามคำถามได้ นะคะ ในนอกจากหมวดหลักแล้วเนี่ยก็จะมี หมวดหมวดสนทนาทั่วไปที่เขาสามารถจะถามคำถามแล้วก็มี มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในโรงเรียนได้ ซึ่งเด็ก เด็กเล็กๆเนี่ยค่ะเขาก็อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนแล้วถ้าเราไม่ได้สอน คำศัพท์พวกนี้ ไอ้การปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเริ่มสอนตั้งแต่อายุ สามสี่ ขวบเลยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ เดินเข้าไปคุยกับเพื่อนได้ว่าชื่ออะไรมาเป็นเพื่อนกันไหมเรามาเล่นกัน นะคะโดยการที่ คุณครูก็อาจจะเริ่มที่จะแนะนำ หมวดของเล่นได้ด้วยนะคะ และตรงแถบเนี่ยค่ะก็จะมี เราจะหาได้ว่าหมวดของเล่นอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะดูได้ ค่อนข้างง่าย แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาในการ ดูเหมือนกัน ขนาดแอนก็ยังต้องใช้เวลาในการดูเลย นะคะ เพราะเนี่ยค่ะหมวดของเล่น ว่าเราก็ดูหมวดของเล่นแล้วเราก็สอนให้เขา เลือกกับเพื่อนก็ได้นะคะว่า เอาไปให้เพื่อนเลือกว่าเอ๊ะเรามาเล่นอะไรกันดี วันนี้เราอยากเล่นลูกบอล มาเล่นลูกบอลกันไหม นะคะ นี่เราก็สอนให้เขาเด็กเด็กมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนๆได้ หรือว่าเพื่อนๆไม่อยากเล่น ก็ สำหรับเด็กที่เรียนโรงเรียนร่วมเนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่ ที่ไม่ได้มีพัฒนาการที่ผิดปกติหรือว่าเพื่อนๆที่ เพื่อนๆที่สามารถที่จะสอนเขาได้เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็อาจจะบอกว่า ไม่ ไม่อยากเล่น ก็บอกว่าไม่ชอบ ซึ่งเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะสอน เด็กเด็กกลุ่มของเราได้อะค่ะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยเป็นเป็นตัว เป็นคนที่สามารถโมเดลได้ดีที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็คำศัพท์พวกนี้ค่ะมัน เราใช้สอนได้ในชีวิตประจำวัน ทีนี้ไอ้การที่เราจะสอนคำพวกนี้ค่ะ ก็อยากจะให้คุณครูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุด นะคะแล้วก็ใช้ใช้สอนทุกๆวัน เพราะว่าถ้าเรา ใช้คำพวกนี้แล้วเนี่ย พฤติกรรมที่เราเห็นว่า เขาอาจจะมีพฤติกรรมที่ ที่ไม่พึงประสงค์อยู่บ้างเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้ถ้าเราใช้คำพวกนี้บ่อยๆพฤติกรรมพวกนั้นอะ มันก็อาจจะหายไปเพราะว่าเขาสามารถที่จะสื่อสารกับเราได้มากขึ้น โดยเฉพาะ หมวดที่เกี่ยวกับ โดยเฉพาะหมวดที่เกี่ยวกับเนี่ยค่ะ หมวดที่เกี่ยวกับการแสดงอารมณ์ นะคะ หมวดนี้เป็นหมวดหมู่ที่ค่อนข้างจะสำคัญเลย ถ้าเราสอนเขาบ่อยๆว่า เนี่ยค่ะ โกรธเราจะต้องทำยังไง แต่ว่าณจุดนั้นณจุดที่เด็กโกรธแล้วเนี่ยเราไปสอนเขาก็คงจะไม่เหมาะสมแต่ว่าถ้าเราเห็นก่อนหน้านั้นเราก็บอกว่า เนี่ย จะโกรธแล้วเราต้องนับหนึ่งถึงสิบ นะหรือว่าจะโกรธแล้วเราไปเล่นลูกบอลกันเพื่อที่จะทำให้เขาไม่โกรธ นะคะหรือว่า เอ๊ะ อันนี้ไม่เข้าใจหรือเปล่า นะคะเราก็ต้องสอนคำนำซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยค่ะเพื่อจะทำให้เขา ให้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยมันค่อยๆหายไป นะคะเราก็จะสอนคำที่ สอนว่าให้ทำยังไง เพื่อที่ทำให้เขาสื่อสารกับเราได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้เด็กที่เรียนที่จะใช้การสื่อสารทางเลือกเนี่ยค่ะเขาจะต้องเห็นว่า ไอ้วิธีการใช้การสื่อสารทางเลือกของเขาเนี่ยเขาจะใช้มันให้ ให้เหมาะสมได้ยังไง โดยการที่เขาก็ต้องเห็นคนอื่นใช้ เพราะฉะนั้นคุณครูคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องใช้ให้เขาดู เหมือนกับเวลาที่ เราไปต่างประเทศเนี่ยค่ะ ถ้าเราได้ฟังคนอื่นพูดบ่อยๆเราก็จะสามารถพูดภาษานั้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยินภาษานั้นบ่อยๆเราก็พูดไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ให้เด็กดูบ่อยๆนะคะเด็กก็ต้องหัดใช้ ไอ้สมุดภาพของเขาเนี่ยค่ะบ่อยๆแล้วก็ถ้าเด็กจำได้ว่า คำคำนี้อยู่ที่ไหนเวลาที่เขาเปิดขึ้นมา มันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะเร็วขึ้นอย่างสมมุติถ้าเขาจำได้แล้วว่าสวัสดีมันอยู่ หน้าแรก ตรงนี้หน้าแรกหมวดแรกเนี่ยค่ะ เขาก็ เวลาที่เขาใช้บ่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะเร็วขึ้น เวลาที่เขาอยากจะเปิดขึ้นมาอ๋อสวัสดีอยู่ตรงนี้ นะใคร อยู่ตรงนี้ อย่างเวลาที่เขาจะถามว่าอ๋อใครอ่ะ คนนั้นใคร ค่ะหรือว่าชอบชอบกินอันนี้หรือว่าไม่ชอบอันนี้ งั้นเวลาที่เขาจำ จำหมวดหมู่ได้แล้วหรือว่าจำ ช่องนี้ได้แล้วว่าอ๋อไม่ชอบอยู่ตรงนี้ เวลาคนที่เขาไม่ชอบมาเขาก็อาจจะบอกว่าเออไม่ชอบนะไปละ หนีไปได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ นี้ อย่างเวลาที่เราใช้บ่อยๆแล้วเนี่ยนะคะ อยากจะขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจดไว้ด้วยว่าเอ๊ะคำไหนที่เรา เราใช้แล้วเราใช้บ่อยๆเราอยากให้มีหรือว่ามันไม่มีในสมุดเล่มนี้ค่ะ ก็ ช่วย feedback กันมาด้วย นะคะเราจะได้ปรับปรุงเป็นเวอร์ชันที่สองเวอร์ชันที่สาม ด้วยนะคะแล้วเราก็ต้องสอนให้ให้เด็กๆอ่ะเขาเข้าใจว่าไอ้คำนี้ เราใช้คำนี้ใน ใน ในประโยคไหนใช้บ่อยๆแล้วเขาก็จะได้เข้าใจว่า อ๋อเราทำอันนี้เสร็จแล้ว เราไปทำอย่างอื่นได้แล้ว หรือว่าดีใจเสียใจไม่ชอบเขาจะได้รู้ว่าอ๋อคำนี้มันมันใช้ในประโยคยังไง แต่ว่าเวลาที่ใช้เนี่ยค่ะ เราก็พูดเป็นประโยค แต่ว่าเวลาที่ชี้เราก็ชี้คำนั้นๆอย่างเช่นทำการบ้านเสร็จแล้ว ฉะนั้นเราก็จะไม่พูดแค่ว่าเสร็จแล้วแต่ว่าเราพูดเป็นประโยค เป็นประโยคที่มันเป็นเป็นประโยคที่สมบูรณ์ ค่ะเพื่อที่เขาให้เพื่อที่จะให้เขาได้ยินประโยคที่สมบูรณ์ นะคะ อย่าง เสียใจเพราะว่า อะไร เวลาที่เราสอนคำศัพท์นะคะเราก็ต้องสอนคำศัพท์ คือเราใช้ใช้เล่มเนี่ยค่ะถ้าเกิดเราใช้ได้ทั้งวัน มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ ใช้ใน ในกิจกิจกรรม ที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน นะคะแล้วก็ใช้ในใน ใน ในหลายๆ communication functions ก็คือ เกี่ยวกับ การสื่อสารที่มันหลายๆหลายๆหลายๆรูปแบบคือการ กล่าวสวัสดีการขอข้อมูลการถามคำถาม การให้ข้อมูลกับคนอื่นนะคะการบอกความรู้สึก การอธิบายแล้วก็การที่จะ แม้แต่ว่าแม้แต่การที่จะบอกว่าการไม่ทำการบ้านแล้วนะไม่อยากทำการบ้านแล้วเบื่อแล้ว หรือว่าการเวลาที่เขาบอกว่า ทานอาหารเงี้ยค่ะแล้วอิ่มแล้วไม่เอาแล้วเบื่อไม่ชอบ เพื่อที่เขาจะให้ให้เขาสามารถที่จะคุยกับเราได้ในในหลายๆสถานการณ์ นะคะ ยังถามเด็กๆว่าพร้อมหรือยัง แล้วเด็กสามารถที่จะตอบเราได้ว่าไม่พร้อม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมเราก็ จะให้เขาทำอะไร ให้เขาสามารถที่จะบอกเราสามารถที่จะให้ทางเลือกเขาได้นะคะว่าถ้าเขาไม่พร้อมเนี่ย เราจะให้เขาทำอะไร หรือว่าถ้าไม่พร้อมแต่ว่าจะต้องเรียนหนังสือ เราก็ จะต้องบอกว่า ก็ถ้าไม่พร้อมแต่ต้องเรียนหนังสือแล้วก็เรียนก่อนห้านาทีนะแล้วเดี๋ยวค่อยไป ออกไปเดินข้างนอก ทีนี้แอนคิดว่า ในในสมุดเล่มเนี่ยก็ก็มีคำศัพท์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ณจุดนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคำศัพท์อะไรที่คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่อยากจะได้ก็ก็ให้ ให้เขียนขอกันเข้ามานะคะแล้วก็ในในบางในบางหมวดหมู่เนี่ยค่ะก็จะมีคำ ที่ว่างมีช่องว่างที่ว่างไว้ เราก็สามารถที่จะใช้คำศัพท์ของเราเองแปะเข้าไปได้นะคะหรือว่าถ้าอันไหน มีคำศัพท์ที่เราไม่ใช้ หรือว่ามี อย่างในของเล่นเนี่ยค่ะอาจจะมีของเล่นที่เราไม่มีที่บ้านแล้วเด็กอยากจะได้เราจะทำยังไง เราก็ สามารถที่จะใช้ ปากกาเนี่ยค่ะแล้วก็ หรืออาจจะใช้ ปากกาหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเขียนว่าไม่มีกากบาทลงไป แล้วบอกว่าวันนี้เราไม่มีแล้วก็ให้ให้ทางเลือกเขาว่าเรามีของเล่นอันนี้เราจะเล่น รถ หรือว่า เล่นชิงช้า แทนได้ไหม แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือเราก็ต้องบอกว่าไม่มีเราก็ต้องให้ทางเลือกอย่างอื่นเขานะคะ แล้วก็อาจจะสอนว่าเออมันไม่มีนะเรารู้ว่า ลูกเสียใจ แต่ว่าวันนี้ไม่มี ค่ะ ทีนี้ อันคิดว่า อันนี้ก็น่าจะครอบคลุมแล้วนะคะว่า เกี่ยวกับไอ้การใช้ เอ เอ ซี ในในในชีวิตประจำวันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไหนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีคำถาม
ครับผมทีนี้มีมีคำถามนะครับจากจากทางบ้านเข้ามาครับเขาถามว่าสื่อ
ค่ะ
เอ เอ ซี อะครับสามารถใช้ได้กับเด็กที่มีปัญหาทางด้านอื่นไหมครับที่นอกเหนือจากปัญหาทางด้านทักษะการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็อาจจะใช้ได้กับเด็กที่ยัง ยังอ่านหนังสือไม่ได้ ก็อาจจะใช้ได้ด้วยนะคะหรือว่าเด็กที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ การ มีพฤติกรรม ที่อาจจะต้องใช้รูปภาพ นะคะในการช่วย ช่วยในการพฤติกรรม ควบคุมพฤติกรรม นะคะเพื่อที่จะให้เขาเย็นลง ค่ะ
อืม ครับคำถามที่สองนะครับ เอ่อจากทางบ้านนะครับเขาบอกว่าทำไมคำศัพท์อะครับแล้วก็รูปภาพอะครับของ เอ เอ ซี อะที่เหมือนกันต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันด้วย
อ๋อที่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
เพื่อที่จะให้เด็กจำได้ว่าสมมติเปิดมาสวัสดีแล้วเนี่ยค่ะ อยู่ในหมวดหลักก็อยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ พอไปอีก สนทนาสั้นๆก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ค่ะเด็กจะได้จำได้เลยมันก็เป็น motor planning ค่ะ
ครับคราวนี้คำถามสุดท้ายนะครับจากทางบ้านนะครับ ถ้าเกิดเด็กที่มีปัญหาการสื่อสารสามารถสื่อสารได้ดีขึ้น จากการใช้สื่อ เอ เอ ซี อะครับ
ค่ะ
จำเป็นไหมครับที่จะต้องใช้สื่อ เอ เอ ซี ต่อไปในเมื่อเด็กคนนั้นสื่อสารได้ดีขึ้นแล้ว
ค่ะอันนี้ จะอยู่ที่เด็กเลย ค่ะเพราะว่าการใช้ เอ เอ ซี เนี่ยค่ะมันจะไม่ทำให้เด็กหยุดพูดหรือว่าขี้เกียจพูด เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยค่ะก็จะเป็นกังวลว่าเอ๊ะการใช้รูปภาพหรือการใช้ เอ เอ ซี จะทำให้เด็กหยุดพูดหรือว่าขี้เกียจพูดหรือเปล่า เด็กหรือว่าคนทุกๆคนนะคะเขาก็จะเลือกในสิ่งที่มันเร็วที่สุด นะคะ เหมือนกับเวลาที่เราไปต่างประเทศ ถ้าเราพูดภาษานั้นได้ เราก็จะใช้ภาษานั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าในจุดที่เราใช้คำศัพท์นั้นไม่ได้ เราก็จะใช้วิธีชี้เอา หรือว่าเราก็ใช้รูปภาพในการช่วยให้เราสื่อสารได้ง่ายที่สุด นะคะ เพราะถึงจุดจุดนั้นน่ะ ถ้าเด็ก พูดได้เขาก็จะพูด หรือว่าใน วิทในในจุดที่ อย่างเด็กที่มีภาวะออทิซึมของเราอะนะคะ เขาก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่บอกว่าอาจจะมี sensory overload หรือว่าไปเจอ เพื่อนๆ หรือว่าไปเจอ สภาวะที่แบบเขา อาจจะไปเจอแบบว่ามี sensory overload หรือว่าไปในไปในที่ที่แบบเขาไม่ไม่คุ้นเคย เขาก็อาจจะต้องใช้ เอ เอ ซี อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า เขา เขา stress out อย่างเงี้ย ค่ะ เรื่องไอ้การใช้คำพูดมันอาจจะยาก เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกสิ่งที่มันง่ายที่สุดณจุดนั้น นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะ มีคำถามหรือว่า มีข้อสงสัยอะไรเนี่ยค่ะ ก็ ถามคำถามได้ที่เว็บไซต์ autisticthai dot com นะคะ หรือว่าอีเมลมาที่ autisticthai at gmail dot com หรือว่า add line ไอ ดี ที่ เอ ยู ไทย สองห้าห้าเก้า ได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ